น้ำเดือดแล้วตอนนี้เสียงกระซิบข้างหูว่ายังมั่วไม่พอมั่วไม่พอก็จัดไปอีกปลาดุกนะครับใส่ไปเลยเป็นเห็ดนะครับอืม น่าจะได้ที่ละเจอกันอาหารมื้อค่ำนี่เลยร้อนๆ
อืม
ไปเข้ากันไหมกับน้ำพริกปลาดุก
มันเหมือนกับหินที่เอาเข้าวัดหรือเปล่า
ฮะ ไม่มันเป็นกฐินที่เขาจองอะ
อะ
มันเป็นกฐินที่เขาจอง
ยังไงอะ
ก็ถ้าเกิดใครกวนๆเนี่ยคนส่วนมากเขาจะมาจองกัน
ไม่เข้าใจ
แล้วแกงนี้ล่ะ
อ๋อ
นี่แกงนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ ปลากระป๋องไม่ได้ปลาตัวโตขนาดนี้เหรอ
สองตัวเอ้ยสองกระป๋องอะ
น่าเหรอ
ได้อันนี้ปลาดุก
น่าเหรอ
ปลาดุกพ่อ
ตกใจ
นี่ไง